สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องความน่ากลัวและโหดร้ายของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อนะครับ ก็พอดีวันนี้ของขึ้นนิดหน่อยนะครับ ไปเจอเรื่องคดีหมิ่นอีกแล้ว นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติสสพรรคประชาธิปัตย์ครับ แจ้งความจับโอ๊ตพานทองแท้ข้อหาหมิ่นกษัตริย์ สุดยอดเหี้ยสุดยอด นะครับ ก็คือผมเล่าให้ฟังแล้วกัน ทำไปตามข่าวเอง โอ๊ตพานทองแท้โพสต์คำว่าอำมาตย์นะครับโพสต์คำว่าอำมาตย์อำมาตย์เป็นอย่างนั้นอำมาตย์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ไอ้นิพิฏฐ์เอาข้อความเนี่ยไปแจ้งจับมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับหาว่าโอ๊ตพานทองแท้โพสต์ คำว่าอำมาตย์อ่ะ ซึ่งมันเข้าใจว่าอำมาตย์อ่ะคือในหลวง เหี้ยไหม ไอ้สัส มึงเคยเปิดพจนานุกรมดูไหมอำมาตย์แปลว่าอะไร ในพจนานุกรมอ่ะอำมาตย์เขาหมายถึง นี่ครับขุนนางที่ปรึกษา นะครับข้าราชการอะไรพวกเนี้ย ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวเลยนะ ไอสัตว์มึงนี่แม่งเหี้ยจริงๆไอ้เหี้ยนิพิฏฐ์มึงนี่ เลวระยำจริงมึงดึงฟ้าต่ำอีกแล้วนะครับ แล้วผมอยากจะเสริมนิดนึงวันนี้นะครับเรื่องอาการตอบรับกระแสพระราชดำรัสของในหลวงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับอลองฟังกันดู
ไม่มีใครกล้าเอาคนที่ด่าพระพระมหากษัตริย์ เข้าคุกเพราะพระมหากษัตริย์เดือดร้อน เขาหาว่าพระมหากษัตริย์เป็น เป็นคนที่ ไม่ดี อย่างน้อยน้อยที่สุดก็เป็นคนที่จักจี้ คือจักจี้ ใครมามาว่าอะไรสักนิด ก็ บอกให้เข้าคุกที่จริงพระมหากษัตริย์ไม่เคยบอกให้เข้าคุก ตั้งแต่สมัย ราชการก่อนๆเป็นกบฏ ก็ ยังไม่จับใส่คุก ไม่ลงโทษ รัชกาลที่หกท่านไม่ลงโทษ ไม่ได้ลงโทษ ผู้ที่เป็นกบฏ มาจนกระทั่งถึง ต่อมา รัชกาลที่เก้าเนี่ยใครเป็นกบฏ ซึ่งก็ไม่เคยมีแท้ๆ ที่จริงก็ ทำแบบนี้ไม่ให้เข้าคุก ให้ ปล่อย หรือถ้า ถ้าเข้าคุกแล้วก็ให้ปล่อยถ้าไม่เข้าคุกก็ ไม่ไม่ไม่ฟ้อง เพราะว่าเดือดร้อน ผู้ที่ถูกด่า เป็นคนที่เดือดร้อน อย่าง ที่ถูกที่ คนที่ละเมิด พระมหากษัตริย์ นั่นน่ะแล้วก็ ถูกทำโทษ ไม่ใช่คนนั้นเดือดร้อน พระมหากษัตริย์ เดือดร้อน อันนี้ก็แปลก คราวนี้นักกฎหมายก็ชอบ ให้ ให้ฟ้องให้จับเขาเข้าคุก อันนี้ นักกฎหมายก็สอนสอนนายก บอกว่าต้องต้อง ต้องฟ้อง ต้องลงโทษ ก็ นี่ขอสอนนายก ว่า ใครใครบอกว่าให้ลงโทษอย่าลงโทษเขา ลงโทษไม่ดีลงท้าย ไม่ใช่นายกเดือดร้อน แต่ พระมหากษัตริย์เดือดร้อน อาจจะอยากให้พระมหากษัตริย์เดือดร้อนไหมไม่รู้นะ เขาทำผิดเขาด่าใน
พอ พอก่อนนะครับ เนี่ยครับเห็นไหม ไอสัตว์พระมหากษัตริย์เดือดร้อน พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ยฮะ เมื่อกี้ในหลวงท่านยังพูดติดตลกนะไอพวกนักกฎหมายนี่ชอบสอนใน อ่าชอบสอนนายกชอบเสี่ยม จับแม่งเลยจับจับเลยจับแม่งหนึ่งหนึ่งสอง คิดว่าเอาใจไงเอาใจในหลวงไง มึงดูเห็นไหมท่านออกมาพูดอ่ะ ท่านเดือดร้อน เห็นไหมมึงอ่ะทำเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้นิพิฏฐ์อีกตัวหนึ่งดูมึงทำดิ มึงรู้เหรอว่าท่านเดือดร้อน ไอ้ห่ามึงนี่ชอบดึงฟ้าต่ำ ทำไมมึงถึงชอบ เนี่ยมึงไม่ฟังพระราชดำรัสของท่านดู ใช่ไหมแล้วเหตุการณ์นี้นะครับ สมเด็จเจ้าอยู่หัวพูดเมื่อวันที่สี่ธันวาปีสี่แปด นะครับจากนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมวันที่หกธันวาปีสี่แปดถัดมาอีกสองวันทักษิณ ให้ทนายนะครับไปถอนฟ้องคดีไอ้สนธิหมดเลยหกคดี นะครับมีรวมคดีหมิ่นด้วยแล้วก็ ทักษิณเนี่ยชี้ช่องไปด้วยว่า คดีหมิ่นเนี่ยมันมีช่องทางที่ไม่ฟ้องไม่อะไรได้นะครับ ซึ่งสุดยอดมากนะครับทักษิณผมผมนับถือท่านเลย แต่อีกฝั่งหนึ่งกลับไปบอกว่าไงรู้ไหม นี่ไงทักษิณแม่งจะล้มเจ้าเนี่ยแม่งจะยกเลิกที่อะไรเนี่ยไอสัตว์มึงมาแหกตาดูที่กูเปิดเมื่อกี้ดิ ไอ้เหี้ยมึงนี่เหี้ยจริงๆไอสัตว์สันดานพรรคประชาธิปัตย์ สันดานสลิ่มไอ้เหี้ย ใครจะเถียงกูอีกทีเนี้ยมึงมึงมาเถียงกูเลยกูเอาคลิปมาให้ดูขนาดนี้แล้วนะ เย็ดแม่งสัตว์ ก็ข้อมูลเนี้ยในหลายๆส่วนผมได้มาจากพี่อยู่คนหนึ่งนะครับชื่อเจริญชัยแซ่ตั้งนะครับ ผมขอบคุณข้อมูลของพี่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับที่ให้ผมได้ออกมาพูดในครั้งนี้นะครับก็อยากให้แอดกันนะครับอีกครั้งนะครับชื่อพี่เจริญชัยแซ่ตั้งนะครับ ก็จริงๆในหัวผมมีอีกเพียบเลยที่อยากจะออกมาพูดนะครับแต่มันพูดไม่ออก นะครับพอมันมาพอมันรู้สึก โกรธขึ้นมาเนี่ยอะไรมันก็เริ่มลืมๆไป เนี่ยฝากนิดนึงแล้วกันนะครับคดีหมิ่นเนี่ย พระมหากษัตริย์ยังไม่อยากฟ้องเลย ถึงแม้โดนจับก็ให้ปล่อยแต่ทำไมพวกมึงไม่สนองพระบรมราชโองการไม่ปล่อย จับเข้าไปเรื่อยๆผมจะทำเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดนะครับแล้วผมจะรณรงค์เรื่องนี้ไปพร้อมๆกับพี่เจริญชัยแซ่ตั้งนะครับคอยดูกูสลิมพวกมึงดึงฟ้าต่ำมึงเจอกูสัส